สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่ที่รายการฮิคารุไทยแลนด์เกมมิ่งนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่เกม Darius Twin นะครับ ตอนนี้เกมเป็นเกมที่3นะครับ ในช่วงเรโทรตอนนี้ครับ ของ Super Nintendo เหมือนเดิมครับ เอาเยอะๆครับ เพราะว่าเกมนี้เวลาตายแล้วจะไม่ รีไปจุดนั้นนะครับ ตายคืออยู่ตรงนั้นเลยครับ เกมนี้ก็กด2ปุ่ม ปุ่มหนึ่งยิงปุ่มหนึ่งทิ้งระเบิดครับ แต่ต่อไปจะไม่ใช่ระเบิดนะนี่คือศัตรูเฉพาะคือจะได้ไอเทมนี่ครับ สีแดงก็คือเป็น อัพปืนครับ ว่าปืนที่เจ๋งสุดคือปืนเวฟครับ สีฟ้ามา barrier ครับ เฮ้ย แต่ barrier จะมีการอัปเกรดด้วยนะครับ คือมันจะกลายเป็นสีเงินและกลายเป็นสีทองครับ คืออยู่ได้นานขึ้นนี่เองครับ ชอบเรียกบอสกันแต่มันไม่ใช่บอสครับ <laughs> ที่ผมต้องทิ้งระเบิดเลยไปติดเกมแฟนตาซีโซนมาครับ แต่แฟนตาซีโซนนี้ไม่รู้ครับ สีเขียวอัพระเบิด อัพ bomb อยู่ในโหมด bomb สีฟ้าครับก็อัพอีกรอบนึงครับ คือ เก็บคืนที่โดนไปจึบหนึ่ง กี่จึบก็ไม่รู้นะต้องโดนเลเซอร์ไอตัวปลาเมื่อกี้ โอ้รถผ่านหน้าบ้าน เยอะครับ รถผ่านหน้าบ้านเยอะบอกว่าบ้านใกล้ถนนติดถนนเลย ด้วยซ้ำ นี่ปืนเดิม ก็จะอัพไปเรื่อยๆ ฮะสีแดง2เส้นแล้วครับ ผมรำคาญหมาผมมากเลยเนี่ย หมาบ้านผมไม่ใช่หมาผมหรอกครับ เป็นหมาของอาผมอะครับ แบบโดนขังกรงเอาไว้แบบมันชอบหนี ไม่ใช่แล้วอามีปล่อยด้านหลังด้วยครับ เดี๋ยวจะกลายเป็นเลเซอร์ครับ ถ้าเกิดเก็บอีก ที่ผมหลบ easy ไม่รู้เกี่ยวกับอาวุธหรือเปล่านะ ตาย ถ้าเกิดตายแล้วอาวุธจะไม่หายนะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับ ถ้าชีวิตหมดก็ไม่มี continue ครับ เป็นเลเซอร์นะครับ ลองแอ็ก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 เลยทีเดียว ตอนที่เห่าไปเห่ามาร้องแอ็ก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  แน่แน่แน่จริงๆครับเนี่ย ผมไม่ได้ เพ้อด้วยครับ นี่มันนี่จริงๆครับ Warning the Hard Battleship Code โอ้ ปกติถ้าเกิดเราเล่นกันไม่ค่อยอ่านหรอกครับ แต่ว่าเกมในซีรีส์ Darius ที่คิดว่ายากสุด ที่ผมคิดไว้เลยคือ Super Nova นี่เองครับ เกมนี้ผมก็ไม่เคยเห็นมาจากตั้งแต่ตอนป.3 ครับไอ้ Super Nova น่ะ ก็เอ๊ะเกมนี้มันคุ้นๆเนาะอะไรเงี้ยแต่ ถ้าเกิดผมว่างจริงจะเอาไปเล่นให้ดูนะครับซูเปอร์โนวา ข่าวว่าตัวแรกได้แล้วครับ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เกมนี้ก็จะมีการเลือกโซนด้วยครับเลือกด่านว่าจะไปโซนไหนครับ B หรือ C วะเห็นไม่ชัดเจน เกมนี้ก็ยังง่ายๆอยู่นะ อัปเกรด barrier เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คลิกเมาส์ step เดิม คลิกเมาส์ step เดิมครับ ออกเป็นเลเซอร์สองด้านเลยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย และช่วงระยะคลิปพวกเกมเรโทรผมคงอัพไม่ถึง710หรอกนะครับ เพราะว่ากลัวมันใหญ่เกินเดี๋ยวแบบช้าอะไรเงี้ย ไม่ใช่อัพโหลดช้าหมายถึงแปลงไฟล์ช้านะครับ ผ่านไปเต็มหน้าบ้านเลย ถ้าเกิดสมมุติเป็นไมค์แบบแรงๆครับคงโอ้โหได้ยินหมดนะครับ เหมือนลุงทีเอ้ยลุงทีใช้กล้องถ่ายตัวเองนี่หว่า ที่แบบเสียงมอเตอร์ไซค์ชัดเจนมาก <laughs> ขอดูจึงหนึ่ง มันคิดจะมาเจ๊เอกที่มันมาจากด้านบนหรือด้านล่าง เบื่อไม่ชอบ ชอบเจ๊เอกอย่างเงี้ยครับ ไอ้ตัวศัตรูอย่างเงี้ยที่ชอบเจ๊เอที่ผมบอก ด่านนี้บอสมี2ตัวนะครับ เป็นปืนกลมแล้ว ไม่รู้ชื่อปืนอะไร ถ้าอัพขั้นต่อไปจะเป็นเลเซอร์โดนอีกจึงหนึ่งอ่ะ อันนี้ กลมคู่ เยี่ยม รู้สึกมันง่ายกว่าเยอะเลยอะ Darius Twin ภาคนี้ แต่ไอ้ซูเปอร์โนวาถ้าเกิดเป็นทาง Japan จะชื่อว่า Darius Force นะครับ ซึ่งเป็นยากมากแบบรี checkpoint เลยเลยก็ตายอาวุธหายหมด เขียวกับชมพูครับ จำได้เพราะลองไปซ้อมมาแล้ว แต่มีปัญหาจะกระพริบไหม ไม่กระพริบไม่กระพริบหมายถึงกระพริบแบบมองไม่เห็นเลยอ่ะ จัดการตัวนี้จัดการตัวนี้ ต่อไปตัวสีชมพู เอามันยังไม่บุกมันยังไม่บุกเลยตัวสีเขียวอะ แล้วแต่คุณจะจัดการตัวไหนก่อนก็ได้ครับ ไอ้อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ตัวหนึ่งแล้วตัวนึงอาวุธยังอยู่ครบครับแต่บาเรียไม่อยู่ครับ ผมรู้สึกว่ามันเริ่มยากกับผมแล้วนะไอ้ตัวนี้ตายตัวหนึ่งแล้วเหลือแค่ตัวเขียวตัวหน้าเรียบร้อยเบิ้ลเลยครับ ตัวหนึ่ง แต่ว่าชีวิตหมดเมื่อไหร่บอก continue ไม่มีนะครับเกมนี้ ขอบาเรียหน่อยจ้า อัปเกรดเลย มีศัตรูเจ้าเออยู่นะด่านนี้ก็คือมันจะเป็นจรวดครับ สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าเยี่ยม เอ้ย เอ้ยเอ้า เอ้ยโอ้โอ้จะมามันจะมาหายจะหายแล้ว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยนั่นไงเจ้าเอมันมาด้านหลังเนี่ย ขึ้นลงขึ้นลงโอ้ยคันคันคันพี่คัน เฮ้ยเป็นเลเซอร์เป็นเลเซอร์ ยุงชอบมายุงเยอะบ้านผมอะ เดี๋ยวมือสั่นอีกไม่ยิ่งไม่เปิดพัดลมด้วย แต่ว่าตอนนอนชอบเปิดพัดลมถึงแม้จะเป็นหน้าหนาวทำไมต้องเปิดด้วย แต่บอกว่าเหมือนแบบ บ้าๆนะคือพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอะแบบว่า พอดีว่าตอนที่ผมอยู่ประมาณม.1หรือม.2ม.3ม.1เนาะ แบบผมยุ่งเลย และเป่าผมแบบเปิดพัดลมแรงเลย รู้สึกคนนั้นเขาทนได้มั้งอุ้ยอุ้ยบาเรียหายอย่าตายอย่าตายผมไม่เอาเดี๋ยวชีวิตหมด เดี๋ยวชีวิตหมดเดี๋ยวชีวิตหมด ถ้าเป็นคลิปลองเพลงที่เขาเก่งมากเลยอะ ถึงแม้ว่าบาเรียจะหายแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเล่นได้อยู่ ผมก็อยากจะเอาด่านพวกนี้มาสร้างในเกมนี้มิซี่ออนไลน์ครับแต่ถ้าคนยังไม่เห็นเดี๋ยว อาจจะเห็นไปแล้วก็ได้ก็ไม่รู้ครับ เอ้ยสีฟ้ามาเร็วๆสิเอ้ยนี่ ศัตรูที่จะเอของผมเนี่ย อุ้ยคันนี่ก็ เอ้ยสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า เยี่ยมเป็นสีเงินแล้ว นี่คือขั้นซูเปอร์นะครับ อัพ2ดอกเลย2เด้งเลยครับ ปอก9 2เด้ง <laughs> พอดีเอาไปมุกเอามุกคนอื่นมาเล่นมา เลเซอร์นี่ง่ายเลยต้องอยู่อย่างนี้ก่อนนี่ไงจรวดพุ่งเนี่ย มันน่าจะเร่ง speed ได้นะ มันเร่ง speed ด้วยตัวเองอะ Demon Sword ผมมืดและบ้านผมอะ หน้าหนาวมืดไวไว เหมือนหน้าธรรมดามืดช้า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  มืดช้ามากมืดช้ามาก ถ้าเกิดคนที่ยังไม่อู้ตายไวมาก ด้วยพลังเลเซอร์ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหน้าธรรมดาแบบหน้าร้อนนี้มืดช้าช้าเหมือนท้องฟ้ามันกำลังจะมืดเลย อ๋อทุ่มหนึ่งแล้วเออ คืนที่ผมชอบที่สุดคือคืนที่อยู่ดีดวงจันทร์ส่องแสงพระจันทร์ส่องแสงครับ ชอบมากชอบมากเป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยครับ ปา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  ส่วนใหญ่เกมพวก emulator พวกเกมเก่าๆ ที่มักจะโหลดเล่นก็ เป็นเวอร์ชันอเมริกาครับถ้าเกิดอันไหนที่ไม่มีเวอร์ชันอเมริกาก็ต้อง Japan ต่อไป อย่างเกมจากหนังเรื่องหนึ่งอะ Back to the Future ครับ ถ้าเป็นของและอันที่เป็นของญี่ปุ่นของ Super Famicom Super Back to the Future 2 อยู่ดีผมชอบดู Angry Video Game Nerd นะครับ เขาด่าใหญ่เลยอะ <laughs> คืออิจฉาไง ว่าไอ้เกมของญี่ปุ่นของเวอร์ชันญี่ปุ่นมันดีกว่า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  เบื่อไอ้ปลาตัวเมื่อกี้มากเลยไอ้ตัวใหญ่ๆที่มันอยู่ด้านหลังอะ อุ้ยปี๊บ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 เลย แต่มีการชนกันแล้วกันนะผมไม่ชอบเดี๋ยวผมนอนไม่หลับจริงๆถ้าเราเจอเห็นแบบเห็นกับตาแบบชัดเจนอะจะนอนไม่หลับทันทีอุ้ยสีเหลือง สีเหลืองศัตรูตายหมด หรือเปล่า ใช่นะเมื่อกี้ เป็นปืนเวฟเลยครับ แต่ยังเล็กอยู่ก็ยังใช่เวฟนะ ไมโครเวฟไมโครเวฟคนละเรื่องแล้วเออสีทองแล้ว hyper ครับ อืม ไปรู้จักมาจากชื่อที่ว่า Darius Plus Darius ภาคแรกเลยอะโอ้ยขอโทษโทษโทษเมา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  เมาออกไปข้างนอกเมาออกไปนอก หรือว่าไม่ออกไปนอกนะเนี่ย เห็นรูปเต็มๆเลยเมื่อกี้ <laughs> ขออภัยครับขออภัย ที่ต้องคลิกไว้เพราะว่ากันแบบว่าเดี๋ยวแบบสู้กับบอสอยู่นี่ปัญหาใหญ่นะครับ ของการ์ตูนไอ้การ์ตูนที่เห็นก็การ์ตูนเกมที่ว่าออโตมิวูดนี่แหละครับชอบมากครับชอบมาก โอ้มือตื้อๆเดี๋ยวแต่ อุ้ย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 เอามือขามือพังครับมือพังแล้ว ตาย พุ่งพุ่งก็ไม่กะไม่โดนอย่าพุ่งมาดีกว่าไหมครับ เอ้ยเนี่ยแต่ ไปท้ามันทำไม ไม่น่าท้ามาเลย เออปอกแตกเหมือนปอกไส้หุ่นยนต์ เหมือน Nightmare Foxy เลย บอกว่าผมไอ้ Five Nights at Freddy's ผมไม่หรอกนะครับ แต่แม่ว่าผมบ้า <laughs> เพราะว่า ร้องดังไงตกใจ ผมชอบโซนนี้มากชอบเพลงมันมากครับด่านนี้ ด่านนี้เคยสร้างแล้วนะแต่สร้างไม่เสร็จ ตอนนี้มันมาจากด้านหลังครับไอ้พวก ศัตรูไอ้นี่ <laughs> ยุงมาที่ได้ยินเสียงเป่าบ่อยคือยุงมันมาครับ มันจะมาบ่อย ไปสิเดี๋ยวไม่มีอารมณ์อัดเนี่ย ที่เงียบเพราะฟังเพลงครับเพลงมันไพเราะดีด่านนี้ เป็นด่านเฉพาะเลยเนี่ย เอ้ยเอ้ย แต่ไอ้ปืนหลักที่เรายิงยังไม่ใหญ่พอมันยังไม่ เอ้ยเอ้ย ไอ้ตัวนี้มันจะมาไอ้ตัวศัตรูพวกนี้จะมาเพียบเลยครับในด่านสุดท้าย ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ แต่วิธีของผมก็คือผมจะไปแอบอยู่บนนี้ครับอยู่บนนี้ครับ นี่ไปดูมาจากคลิป longplay มาเพราะว่า ใจไม่ถึงไง ผมก็ใจไม่ถึงเหมือนกัน เกมนี้ที่ผมไปเห็นภาคแรกมามันจะชื่อว่า Darius Garden นะครับ อืม อืมอืม จะเอ๋อ่าที่เราตัวนี้จะโผล่มาเอ้ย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 เกือบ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 ครับเกือบครับ ผมบอกไปครับพอดีว่าถ้าเกิดเกมนี้เวลากดหยุดเพลงมันไม่หยุดให้อุ้ย คิดจะพุ่งมาก็พุ่งเลยเหรอ เพลงมันไม่หยุดให้หรอกครับถ้าเกิดเวลา เราเล่นโอ้โหปืนโคตรกว้างเลยไม่เข้ากับยานเลย ตัวเจเอจะมาหรือเปล่านะ ไอตัวเอที่มันปล่อยนั่นก็มาครับแน่มาเลย จิ้มปุ๊บมันมาทันที เอ้ย เอ้ย มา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 นี่ผมท้าคุณนะเนี่ย โอ้กว้างมาก เบย มา อุ้ยจะเบเลจะหายแล้วเบเลจะหายแล้วอย่าตายอย่าตายอย่าตายตายเพิ่ง เล่นมาเพิ่งตายไปตัวเดียวเอง ทำไมต้องไปยิงอย่างนี้โกงมันปืนมันทะลุดีครับ มาอีกรู้ผมรู้นั่นไง ท้าทายอย่างครับเอ้ยมันมาสองอันเลยบาเรียเพิ่งหายเลยเพิ่งหายเพิ่งหาย อย่าเพิ่งหาย โอ้ย ยุงมันตอม สักทีไหมสักทีไหม นั่นมันก็หนีได้เหมือนเดิมครับ มันไวครับมันไว ไปอยู่ไปยือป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 ืออย่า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 ใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นตัวที่สามแล้วตัวที่สองสิตัวที่สองแล้วตายตัวที่สองอ้าวเรียบร้อยฮ่าฮ่าฮ่าเพิ่งตายตัวที่สองครับ เออเอาไหนดีนะ ลง ขึ้นลง ลงลงกดผิดจะขึ้นไปสักหน่อย ไม่ทันแล้วครับ <laughs> กะจะขึ้นสักหน่อยเนี่ย ไม่ถึงขึ้นแบบสไลด์ด้านบนนะครับ ต้นไม้ครับต้นไม้ ต้นไม้ก็ ได้สีฟ้าสีฟ้าหรือเปล่านะสีฟ้าหรือเปล่ายุงตอมหน้า อันนี้ได้อะไร อย่าไปเก็บอย่าไปเก็บไม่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 เก็บแต่กลายเป็นปืนลูกกลมๆนะครับ เคยลองมาแล้ว ว่าทำไมเอ๊ะทำไมเขาไม่เก็บกัน เอ้ยคันขา เออจะหลุดจะหลุด เนี่ย เจ๋งเลยเจ๊งไปเลย ไอ้เอ้ยมันกัด ยุงกัด มันยังกัดทะลุกางเกงผมได้กางเกงใส่กางเกงขายาวนะเนี่ยกางเกงวอร์มนะเนี่ย นี่มีพลังพิเศษสามารถกัดทะลุกางเกงได้ไม่น่าเชื่อเลยเนี่ย เคยดูมาแล้วเรื่องยุงอ่ะ กบนอกกะลาไงครับ แบบจะเจอยุงหลายประเภทมากครับ อืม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  โอ้ แบบตีกลอง ข้างทางข้างทาง ยุงก็ไม่ติดมือสักตัวเลย ยิ่งไม่อยากก้มดูข้างล่างด้วยนะเนี่ยกลัวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตายไป2ตัวแล้วครับอันนี้ ไอตัวที่2เพิ่งด่านที่แล้วครับตอนสู้บอส เพราะบอสตัวนี้ผมไม่ค่อยเก่งอ่ะ มันค่อนข้างยากสำหรับผมอยู่ ยุงไม่ใช่ยุงเส้นสายหูฟังผมนี่ เห่าทำไมครับ โอ้ยนึกว่าโล่งแล้วเนี่ยฉากอะ จะได้เกาได้ยุงมันเยอะ เกายุงตบยุง แล้วคนก็ไม่อยากตบเพราะว่ามันบาป บาปยังไงมัน ก็จริงนะ ใครที่ไปเรียนพวกนี้มาก็มักจะไม่ตบแบบยืมมือคนอื่นกำจัดแทน <laughs> เดี่ยวเจ็ดไงครับเดี่ยวเจ็ดไง โอ้ยคันคันคัน มันกัดทะลุกางเกงได้ด้วย รู้สึกกางเกงผมคงหนาไม่พอมั้งเนี่ย ขอยืมมุกของ ลงถูกแล้วลงถูกแล้วผมนึกว่า จำบอสผิดตัวนึกว่า เอ้ยเฮ้ยมันเอาหัวออกมาได้ด้วย เต่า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 มันมีสี่ขาแต่นี่มันมีกี่ขากันแน่มันมีเป็นหุ่นยนต์เลยบาเรียหาย วิ่งเลยวิ่งเลยอ้าว มันตายได้มันแหงนหัวโผล่มัน จะมากระแทกได้อีก โซสุดท้ายแล้ว ก็คือด่านสุดท้ายด่านที่7นะครับจะผ่านหรือไม่ darius ผมอยู่บนนี้แล้วกันครับ ไม่กล้าครับผมไม่กล้าไปสู้กับมันครับ ขออยู่บนนี้เลยครับ ระหว่างอยู่บนนี้ผมขอพูดอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ผมขอยิงนี้ไปด้วยดีกว่า ในการที่เราจะเล่นแบบนี้ครับ ได้ยุคก่อนผมขอย้ำอีกรอบหนึ่งครับว่าไอ้พวกซูเปอร์แฟมิคอมผมไม่รู้จักเลยครับรู้จักแต่แฟมิคอมแบบไม่ใช่ของแท้ครับ แล้วก็อยู่ดีชอบเสียไอ้เครื่องแรกจำได้ว่าเป็นแบบคีย์บอร์ดนะครับ แบบคือสามารถพิมพ์เหมือนคล้ายๆพิมพ์งานได้ครับ แล้วก็อีกเครื่องนึงมันก็คือ พ่อซื้อให้คล้ายๆสไตล์มันเหมือน PlayStation นะครับจอยใช่เลยครับ ยังแถม ออโด แอโดสติ๊กมาด้วยนะครับแต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ ปุ่ม1ปุ่ม2ผมก็นึกว่าถึงว่าทำไมตอนที่ผมเล่น Darius ของแฟมิคอมธรรมดาทำไมมันอยู่ดีมันตึ๊ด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 รัวๆเลยพอนิ้วไปโดนปุ่ม1ปุ่ม2 L1 L2 R1 R2 อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็สงสัยเหลือเกิน แล้วก็อีทวินบีก็ด้วยนะครับ เอ้ยลืมพูดเกมนี้ผมก็เคยเล่นนะครับ เฮ้ยมันมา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  อย่าอย่าอย่าเอ้ยเกือบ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  ผมนึกว่าจะอยู่ด้านบนและรอดนะเนี่ยไอตัวปลาหมึกนี่เนี่ย มันจะมาโผล่ด้านบนสุดได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวที่ผมฆ่าง่ายเลยโอ้ย ไอตัวนี้ โอ้โหโอ้โหสู้เลยสู้เลยสู้สู้ปืนไม่ยิง อุ้ยโอ้โหเหลือ4ตัวแล้วจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ด่านท้ายยังตายเฮ้ยบอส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  เออ เอ้ย บอกงี้บอกอย่างหนึ่งว่า continue ไม่มีนะครับ เกมนี้ไม่มี continue นะครับ เหลืออีก3ตัวสุดท้าย แต่มันเขียน2ชนะแต่ที่เรียกว่า3ถูกแล้วเฮ้ยอะไรอะ ทำไมที่ถูกเหลืออีก2ตัวเหลือ2ตัวเราจง มันจะรอดไหมผมจะรอดไหมจะจบไหมจะจบไหม อย่าบอกนะมันตกมาตายตรงด่านท้ายอะ หมายถึงผมนะ เอ้ย ปล่อยตัวมาด้วย ยังไม่หมดยังไม่หมด อีก2ตัวสุดท้าย จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ จะรอดหรือเปล่าครับผมยังไม่รู้ชะตาชีวิตของผมเลยเนี่ย แล้วเกมนี้มันสั้นนะ เอาเอ้ยตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วเอ้ยตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วลุ้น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 ตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายจะรอดไหมเอ้ยหมดหรือยัง หมดหรือยัง เอ้ย โคตรลุ้นเลยเมื่อกี้ตัวสุดท้ายโอ้ย สักทีครับ มีเขาไม่เคยเล่นจบมาก่อนเลยเกมนี้ มาถึงตอนที่ผมเล่นปัจจุบันนี้นะ ผมจะตกได้ตัวหนึ่งแล้ว เยี่ยมครับ เย่ และ สำหรับเกมนี้ผม ว่าแป๊บเดียวเองอะ UN Soldier Darius 3 2ภาค2เกมนี้ก็40กว่านาทีนะครับ ถ้าเกิดไม่นับลูปก็40นาทีนะครับไอ้ Darius 3 อ่ะ ผมพร้อมต่อหน่อยเพื่อความฮาไงครับ แต่ว่ารอบหน้าคงอาจจะเป็นเกมใหม่ดีกว่านะครับกลัวคนเขาเบื่อนะครับ ไม่มีใครมาดูผมเลยก็ไม่เป็นไรครับ เพียงจากไอ้ด่านนั่นนี่ว่า เยี่ยมครับ โอ้ยคันคันคันเหมือนจะตบได้แต่ไม่ตบไม่ได้ เกมนี้ Darius Twin จากไทโตะนะครับ เยี่ยมเคลียร์ไปเรียบร้อยเลยครับ แต่ว่าฉากจบมันคงจะไม่เหมือนกันเลยเนาะ เรียบร้อยครับ High score A H T G เรียบร้อยครับโอเคครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ